ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอยมะยมไปเชื่อมกันค่ะ ทำมะยมเชื่อมแซ่บๆ เมื่อเราได้มะยมที่ต้องการแล้วนะคะ ทุกคนเราก็นำมาล้างทำความสะอาดสักสองน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแช่เย็นนะคะ นี่เราก็ล้างไปเลยค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดมะยมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ห้องฟิตค่ะ แช่เย็นไว้1คืน ขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้เรานำน้ำเปรี้ยวออกได้ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นมะยมที่เรานำออกมาจากห้องฟิตแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้น้ำแข็งละลายนะคะ แล้วเราก็จะบีบน้ำเปรี้ยวของมะยมออกค่ะ มะยมนิ่มมากเลยทุกคน นิ่มมากเลย แล้วลูกก็สวยมากด้วยค่ะ ไม่ช้ำ บีบน้ำออกง่ายมาก เดี๋ยวเรารอให้ละลายก่อนนะคะ นี่เลยทุกคน น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบีบน้ำเปรี้ยวออกเลยทุกคน บีบง่ายมาก คือเรามะยมคือไม่เละเลยทุกคน แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมคะ แบบรุ่นปู่ย่าตายายของเราที่เขาเคยทำมะยมเชื่อมกันมาเนาะ เขาก็จะใช้เขียงอะค่ะทุกคน นำมาคึงคึงคึง แต่ว่าเราว่าแบบนั้นน่ะทุกคน คือมะยมมันจะแตกเนาะ แล้วเนื้อมันก็จะเละ แต่อันเนี้ยคือทำง่ายมาก บีบน้ำออกได้เยอะมากเลยทุกคน แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ ระหว่างที่เรารอคั้นมะยมเสร็จนะคะ เราก็จะแช่น้ำปูนทิ้งไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะยมที่เราคั้นน้ำเปรี้ยวออกแล้วนะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็คือเราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ พอเราแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ 15 นาทีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการบีบน้ำออกให้แห้งเลยนะคะ ให้แห้งสนิทเลยอีก1ครั้งนะคะ เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือ 15 นาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็บีบน้ำออกแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือนำมาแช่น้ำปูนที่เราเตรียมไว้ต่ออีก 15 นาทีนะคะ อันนี้เราก็แช่ครบแล้ว แล้วก็ทำการบีบน้ำออกเลยค่ะ บีบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำตาลกันนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่มีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถนำมา รวมกันได้นะคะ แต่ว่าเราก็คือมีแต่น้ำตาลทรายขาวเนาะทุกคน แล้วเราก็ต้องการความหอมของน้ำตาลนะคะ เราก็เลยทำการคั่วน้ำตาลให้เหลืองเล็กน้อยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะทุกคน พอเติมน้ำแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะค่อยๆเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้แบบเป็นยางนิดนึงหรือ เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใส่น้ำเยอะไปอ่ะ น้ำตาลของเราก็จะงวดยากเนาะทุกคน ก็คือใส่น้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะงวดเลยค่ะ เมื่อเราเคี่ยวมะยมเชื่อมของเรานะคะ ประมาณ 45 นาที เราก็ค่อยๆคนมาเรื่อยๆเนาะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวน้องจะไหม้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ สีของมะยมก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็หอมน้ำตาลมากด้วยนะคะ สำหรับคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had.